โอ้ย อืมๆจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งส้มจ้ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงกับมาอีกแล้วค่ะมา มาหน้าอีกแล้วค่ะมาหาเห็ดอีกนะคะพี่น้องมาหมายเก่านั่นล่ะหม่องเก่าที่พ้อไว้เนาะค่ะบ่รู้ว่าสิมีคนมาเก็บเอาก่อนบ่ก็บ่บ่ฮู้ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าพ้อไว้มื้อวานนี้อันมันดอกน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยบ่เอามื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกก็เลยมาอีกค่ะมื้อนี้ไปค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันไปลุ้นกันอีกค่ะสิได้สิหมานอีกบ่มื้อนี้มื้อวานนี่หมานคัก <laughs> มื้อนี้สิหมานอีกบ่ไปจ้ะพี่น้องไปจ้าพุ่นข้างหลังยายนงพุ่นค่ะป่าเห็ดนะคะเนาะหน่อไม้ก็จักสิออกบ่พุ่นพุ่นนะคะพี่น้องหน่อไม้ก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่ว่าสิออกบ่เออฝนตกดีดีมาหม่องเก่าเด้อค่ะมื้อนี้หรือว่ามันสิเหี่ยวไปแล้วก็บ่จักเนาะค่ะเนาะดอกเห็ดที่เจอไว้พ้อไว้ <laughs> นี่ขามหม่องนี้ละขามหม่องเก่าเมื่อวานนี่ระวังเด้อค่ะพี่น้องไม่อันขอนเดียวขามเออว่านเอาอยู่แถวนี้ล่ะค่ะมื้อนี้หาเบิ่งอีกเนาะโอ้ยคือบ่เห็นเนาะที่พ้อไว้มื้อวานนี่แสดงว่าคนเก็บแล้วเนาะค่ะพี่น้องอืมพ้อไว้นี่บ่เอาดอกน้อยๆแน่ๆโอ้ยยังบ่เนาะโอ้ยนี่พ้อดอกนี่นี่ค่ะพี่น้องนี่ดอกแรกแหกมันบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะนี่อืมนะบ่ทันใหญ่พอใดก็กำลังกำลังงามกำลังดีๆนี่ล่ะกำลังงามๆอ่ะดอกแรกแหกมันข่อย <laughs> โอ้โอ้นี่ดอกหนึงก็อันน้อยๆนี่โอ้ยบ่ใหญ่คันได้อันคันได้จับแตะต้องแล้วสิบ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องนี่ที่พ้อไว้เมื่อวานนี่นี่มันบ่ใหญ่ไปหาเบิ่งอีกเนาะค่ะพี่น้องแถวนี้ล่ะ นี่ค่ะพี่น้องอีกดอกนึง นี่ พอตุปุนี่ล่ะ กำลังงามๆอยู่ดอก ไปจ้าย่างต่อค่ะ ตามเดินนี่ล่ะนี่ สิมีออกไปตามเดินนี่นะคะพี่น้องอุ้ยนี่เด็ด นี่เด็ดดอกนึงค่ะพี่น้อง นี่ อืม โอ้อันนี้มันเห็ดอันนั้นนะคะพี่น้อง เห็ดขี้ไก่เดียนค่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ดอกบักงามหนึ่งพุ่นน่ะ เอากระตากระได โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง เอามีเห็ดขี้ไก่เดียนออกน้ำตัวนี่แถวนี้ เห็ดอันนี้ก็อัน โอ้ยขาหัก เห็ดอันนี้อัน เขามักกิน แม่งอันนั้นมักกินได้ค่ะพี่น้อง ถือฝนแล้วก็เปื่อยไว้ไว้เด้เห็ดอันนี้ อืมพูดน่ะ เห็ดหอยเวียนกินค่ะพี่น้อง ดอกบักง่ายหนึ่งพูดน่ะ จ้าพี่น้องย่างต่อค่ะ ดอกน้อยนึงนะ โอ้ย ยังดอกน้อย โอ้ย อันนี้กินเนาะค่ะ มันเปียกๆเนาะค่ะฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง หอยทากหอยอันนี้กิน หอยก็มากมักเห็ดก็ได้ ปาดออกจากน้อยก่อนเอาตีนไว้เป็นเชื้อในป่านี่นะ อุ้ยนี่อุ้ยนี่ยุ่มหนึ่งเกือบแม่นข่อยเหยียบโอ้ยใกล้ๆตีนข่อยนี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหมานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็ได้ อืม นี่ถ้าหอยอันทากินพูดนะหอยเต็มอยู่ อืม มันหอยก็ได้บุญ หอยล่อกิน ใหญ่ขึ้นมากก็หอยก็มากิน โอ้ย ห้อยหอยกินมึง หวากแวงไป จ้ะพี่น้อง ก็ได้แน่แล้วล่ะจักน้อยแล้วล่ะ ไป หาเบิ่งต่ออีกค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องอยู่นี่ เปิดหาเอาเด้อ หาเบิ่งยากขนาดเลย กว่าสิเห็น อยู่ใต้ใบไม้ อืม โอ้ อีก กำลังงามๆค่ะ สองดอก โอ้ยยุงก็หลาย ดอกมันเป็นดำๆคุมุม จ้ะ โอ้ยยุงกัด ยุงกัดข่อยพี่น้อง อืม อยู่ในป่าหญ้าคาเนาะ จักยุงจักหยังล่ะ หลายให้โอ้ยหญ้าคาแทงมือ หาเบิ่งยาก กว่าสิได้มันหาบ่เห็นค่ะพี่น้อง ต้องเปิดหาเอา มันมีอยู่แต่ว่าบ่เห็นเนาะค่ะ มันหกหญ้าคาค่ะพี่น้อง อุ้ยพี่เด็กค่ะอุ้ยนี่เห็นบ่ นั่นเห็นบ่มันอยู่ในป่าหญ้านี่จังซี่เห็นบ่ คันบ่เปิดหาก็บ่พ้อบ่เจอ โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้อง พุ่น พุ่นน่ะค่ะ ดอกอ้อๆกำลังงามค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ยุ่มนี่นะค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังงาม โอ้ย จ้าพี่น้อง แต่ละมีดข่อย เอามีดมาจิ้มเอา เดี๋ยวจังไปตัดขาค่ะ สิตัดอยู่นี่กับเปียกกับเมียกอยู่ในป่านี่ เดี๋ยวออกไปป่าออกจากป่าแล้วค่อยไปตัดขา พุ่นน่ะพี่น้องมึงเลยค่ะ มื้อนี้ดอกอ้อๆงามๆ นี่มึงมองนี่ไหม หนูกินค่ะ พุ่นมุนอุ้ยปุ้ยหนูกิน โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ มันของเครือของอันนี้ หนูกิน เจ็บยากขนาดเห็ดป่านี่ เพราะว่าหยังเพราะว่าหญ้ามันยาว หญ้าคามันยาวค่ะพี่น้อง ห้อยหนูกิน พี่ <laughs> อ่ะยังไปตัด ฮอยหนูกินนะคะมุนหมด ดอกหน่อยมัน ไป อีกบ่ค่ะ อืม จ้ะย่างต่อค่ะ โอ้ยเก็บยากขนาดป่านี่ หกหก มึงดอกนี่แน่พี่น้องอยู่ในหู นี่ ออกในหูค่ะ มึงนี่ โอ้ยเอามีดมาจิ้ม เอามีดก่อน มันอยู่ในหูค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้หูอีหยังบุพุ่น อืม ไปได้อยู่ มีอีกบ่เอาถมไว้ถมหูไว้เพื่อมันออกอีกเนาะค่ะ ไป ดอกนี่ก็อยู่บักในนึงพุ่นน่ะเกือบมันบ่เห็น มันบัง พี่น้อง <laughs> เกือบบ่เห็นเขาเนาะนี่ ไปจ้ะย่างต่อค่ะอุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งอ้ากระตาข่อยตั้ง เอา เกือบบ่เห็น อุ้ยนี่อีกดอกหนึงนี่นี่ มันกระตาข่อยตั้งไปบางหัน อ่า นี่ละ พี่น้องงามเลยค่ะ ไปจ้ะ ย่างต่อค่ะ มีอีกบ่ หายากหาซ่าเด้อันนี้ปลาหกหกนี่ปลาหญ้าหกหกนี่นะคะ บ่เปิดหากับบ่พอไปจ้าพี่น้องไปค่ะ พี่น้องข่อยเหยียบ เพิ่งข่อยเหยียบดอกเห็ดดอกนี้จ้า ขออภัยเด้อข่อยบ่เห็น พุ่นน่ะ จนเป๋ ขออภัยจ้า มีอีกบ่ใส่หมู่เขา อู้ยพุ่นเด็กค่ะพี่น้องพุ่น เอ๊ะมันอยู่ใน ข้างคู่พี่ ว่ามันข่อยเหยียบมาแล้วบ่หั่น พุ่นจ้าพี่น้อง นี่คือเห็ดอันเพิงสมค่ะ โอ้ย พุ่น โอ้ยมันหกเนาะ โอ้ย อืม จ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงสมจ้ะ อืม จะเหยียบอีกบ่ เอาดอกนี่ก็นะ หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องกระเทียมมี อีกเจออีกเนาะค่ะ มันก็หกคัก พ้ออีกบ่เนาะ ไปย่างต่อค่ะพี่น้อง